สบายดีพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ ข้าวปุ้นเด้อครับเด้อโมเมนต์ข้าวนะข้าวปุ้นได้ขนมจีนนะครับ ภาคกลางเอิ้นขนมจีนแต่พวกเอิ้นข้าวปุ้นมาเด้อครับเด้อน้ำกันเด้อบ่พลาดเด้อ อยู่ในปั๊มนี่นะครับอยู่ท่ายางเด้อนี่ กดไลค์กดแชร์เลยเด้อครับเด้ออยู่ท่ายางอยู่ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับจะไปอำเภอหัวหิน อากาศตอนนี้ก็สุดยอดครับเปรี้ยงแดดเลยครับ ไปลงเลย ร้านที่สองครับอยู่หัวหินครับมาเด้อมาเด้อ แล้วก็สิไป อำเภอสามร้อยยอดครับมาหกหม่องมาเด้อ ครับเด้อกินน้ำกับว่าพลาดนะครับเด้อ มามามา แซ่บครับแซ่บเสยครับมาเด้อครับเด้อ ขนมจีนนั้นรสซาเล้งครับ ง่ายๆครับ เตรียมรถน้อมรถคือเก่าครับข้าวถุงเลยเนี่ย ชีวิตโชเฟอร์ครับมันชีละ ผมกินหมองนอนหมองเดียวกัน